ค่ะฉันมาติดตามอยู่เป็นประจำว่าเธอจะขายข้าวไหมจะหากว่าขายเธอจะขายนั้นจะขายอย่างไร ใส่ของโฟมทั่วมหาสมุทรหรือจะใส่ถุงพลาสติกที่เหนียวที่สุดน้ำพริกเผามันเผ็ดเกินที่จะอธิบายจะเผ็ดอย่างไรก็จะกินจนถึงคำสุดท้าย ไม่ว่ามันแสบร้อนสักเท่าไรและบอกไว้เลยว่าฉันจะไม่ยอมให้น้ำใครย้ำคิดย้ำคำอยากจะกินซ้ำๆแต่หลอดที่หายไปก็อยู่กับปากฉัน มองขวดน้ำที่ข้างๆเธอฉันยังรอมันอยู่รู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ My number one stick yeah ไม่มีไหนที่จะแทนที่ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะกินมันอยู่ต่อไปให้กินเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากจะกินมันซ้ำๆ like never eat that before ก็อยากจะกินมันทุกวันอยากจะกินเพียงเธอขายให้ฉัน ให้กินเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากจะกินมันซ้ำๆ like never eat that before ก็อยากจะกินมันทุกวันอยากจะกินเพียงเธอขายให้ฉันได้ไหมเธอ